มาเลยครับท่านโคตรเซียน ที่นี่เลยครับผมที่นายท่านอยากจะมา
มึงนี่นะพอกูลงมาจากมาเก๊าปุ๊บมึงมารับกูแล้วมึงก็พากูมาที่นี่บอกเลยนะ
ครับผม
ถ้ากูออกมาจากมาเก๊าแล้วนะกูไม่ได้เล่นการพนันเนี่ยแม่งถือเป็นเรื่องใหญ่เพราะสำหรับโคตรเซียนอย่างกูอะ ไปที่ไหนกูได้ต้องได้ตังค์ที่นั่นเว้ย
ที่นี่แหละครับที่ของท่านเลยฮะ
แถวนี้มันมีบ่อนเหรอวะ
<laughs> ท่านนี่ประเทศไทยอย่าเรียกว่าบ่อนครับเรียกว่า Entertainment Complex
โอ้โหไอ้นี่มึงอินเทนซะด้วยเหมือนที่กูเพิ่งดูข่าวไม่กี่วันนี้เลยแต่มึงชัวร์นะ
ทัวร์เลยท่าน
แล้วคนไทยเขาชอบเล่นการพนันอะไรกันวะ
เยอะแยะเลยท่านที่นี่เขาเรียกว่าบ่อนวิ่งท่าน
บอลวิ่งไอสัตว์มันต้องแทงไปวิ่งไปกูเหนื่อยนะ
ไม่ใช่ขนาดหมายถึงว่ามันบ่อนลอยอ่ะไม่ได้แบบปักหลักที่ไหนอ่ะเอาไว้ตำรวจมาจะได้วิ่งหนีไงท่าน
แทงบอลมีปะ
แทงบอล
กูฝากแทงอะไรก็ได้ที่อยู่ตรงข้ามแมนยูอ่ะ
ไม่ใช่ท่านจะให้ดูคอผมมีอะไรกัดป่ะ
อ่ะดูตัวตรงนี้ยุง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 
ไม่ใช่ท่านผมส่งซิกวงนี้เลยท่าน
คู่ไหนก็ได้ที่ตรงข้ามแมนยูมึงแทงไปเลยปีนี้แมนยูแม่งแย่จริง
เอามาสิมา
ฝากไป นะกูมีอยู่560แล้วนะ
น้องพี่จะแทงบอลซะหน่อยอ่ะ
คืนนี้กูหวานละกูหวานละถ้ามีคนแทงบอลให้กูอย่างนี้คืนนี้กูหวานละสบายแมนยูต่อเท่าไหร่วันนี้
ท่านดูเองดีกว่า
โอ้โหถ้าแทงอย่างเงี้ยต่อให้ถ่าย10รอบก็หา10รอบมึงจะบ้าปะเนี่ย มึงทำอะไรกันเนี่ย
ก็นี่ไงแทงบอลไม่มีเตะสักลูกเลย
แทงบอลของกูหมายถึงพนันบอลไม่ใช่แทงบอลแบบนี้ นี่แล้วบอลมันอยู่เฉยๆไปแทงมันทำไมอะ
ไอเด็กซอยข้างๆแม่งเตะมาเดี๋ยวเตะมาเดี๋ยวเตะมาหมันไส้จับแทงแม่งรั่วแม่งวิ่งร้องไห้ไปแล้วพี่
โอ้โหไอเด็กเปรตถ้าอย่างงี้ถ้ามันไม่มีบอลแล้วเด็กมันวิ่งเข้ามาในบ้านมึงไม่แทงเด็กเลยเหรอ
กูเตะที่โครงหักอะ
ได้เลยไอสัตว์งั้นไม่ต้องแทงเด็กกูแทงมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรอะพี่
มึงจะบ้าหรือเปล่ากูไม่ได้หมายถึงแทงบอลอย่างงี้
ก็เนี่ยแทงกันที่หมายเลยเนี่ย
โอ๊ยไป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 แทงกันที่อื่นไปไปไปออกไปออกไป
อะไรอะพี่อารมณ์ร้อนว่ะ
ออกไป นี่กูเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
ทำไมอะพี่อยากเล่นอะไรอะ จะไปแนวไหนพี่ชอบแนวไหนอะ
มันมีอะไรที่มันแบบคน local เล่นกันไหม
ถ้ามาที่ไทยเนี่ยตีไก่พี่
ชิคเก้น อ๋อเหรอ ได้ถ้าตีไก่ไม่รู้กูดูไก่ไม่เป็นอ่ะ
พี่
มึงดูแล้วกันว่าไอ้ฝั่งไหนชนะมึงเอาตังค์ไปหมดเลย
โอเคพี่ถ้าเกิดตีไก่วงนู้นเลยพี่
ไปฝากหน่อย
ไอ้หนู ลูกพี่เขาอยากตีไก่อะ
ดีมากมันไม่เคยทำให้ผิดหวังไอ้อาร์ม ไอ้เฮียกีฬาตีไก่เนี่ยมันถือว่าเป็นกีฬาแบบทางบ้านมันเป็นกีฬาพื้นบ้านที่คนไทยเขาเล่นกันมึงคงดูไก่เป็นใช่ไหมล่ะว่าเขาคนนี้เขาตีไก่กันยังไงอ๋อใช่เขาตีไก่กันแบบนี้แหม่แสดงว่าไก่ตัวนี้อันธพาลแน่เลยลุมตีกันเป็นโฟคิงได้เฮียเฮียเฮีย
ซัดเลย อะไรอะพี่
มึงจะบ้าหรือเปล่าไก่อยู่ดีๆแบบนี้ไปตีมันทำไมอะ
ก็ตื่นเช้าแม่งขันป๊อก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 รำคาญฟาดแม่งให้เข็ดถ้าเกิดแม่งขันถึงเที่ยงคืนผมเอาต้มแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแดกไก่ต้มน้ำปลากันอร่อยเลย
<laughs> ไอ้หนูตีไปหนูตีไป
ไอ้เหี้ยชาติหน้าขอให้แม่งเป็นเก๊ากับพวกแม่งอะ
ทำไมอะพี่
มึงจะบ้าแล้วไม่ใช่ตีแบบนั้น
แล้วพี่จะเล่นอะไรกันแน่ฮะ
ก็ตีไก่ก็ไม่ได้แล้วตีไก่นี่มันไม่ใช่การพนัน
แทงบอลก็ไม่ชอบตีไก่ก็ไม่ชอบ ยังไม่หยุดอีก พวกมึงตีมาจากไหนกันเนี่ยฮะ
ไปเลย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 
พวกมึงไปเลยไอ้หนูยังอยู่พี่ก่อนอยู่พี่ก่อน อะไรพี่
แทงบอลมันก็แทงไปแล้วตีไก่ก็ตีไปแล้ว มีอะไรที่มันการพนันที่มันเล่นกันได้หลายๆคน ดัมมี่
ผมว่าแล้วพี่ต้องชอบเล่นอะไรแบบนี้
โอ้กีฬาคนแก่กูชอบเลย
แล้วไม่บอกอะไรตั้งแต่แรกไม่บอกผมแต่แรกล่ะ
ไม่กูเล่นดัมมี่เก่งมากสเปโตมาของกูนี่กูอมยันท้ายเกม
ที่นี่ประเทศไทยพี่
มึงรอตีโง่กูมึงโดนกูแน่ไอ้อาร์ม รอ
ดัมมี่จุดนู่นเลยพี่
ดัมมี่ชัวร์มามึงไปตั้งวงรอ
จ้า สบายเลยพี่
จัดการให้หน่อย
รอผมแป๊บ
สบาย
ไอ้หนู
เฮ้ย
นายพี่อยากเล่นดัมมี่
กูแนะนำเลยนะถ้าเล่นสี่ขาแจกคนละ7 ใบแต่ถ้าใครอมนะอมโง่แล้วกูคว่ำมี่นะกูบอกเลยนะมึงจ่ายกันแบบสบายๆแม่แบบนี้สบายเลยเฮ้ยสวัสดีครับแหมคุณมัมมี่เลยครับเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยแม่เพิ่งมาจากอียิปต์นะครับว้าย
อะไรอ่ะพี่
ไอ้อาม
ทำไมล่ะพี่
ไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย
ก็ดัมมี่ไงพี่
อันนี้ไม่ใช่ดัมมี่ไอ้สัตว์นี่มัมมี่
เอาพี่ก็เล่นไปสิอยากเล่นไม่ใช่เหรอตังแจ๊อังอังแจ๊อังแจ๊แองแองแจ๊แอง
อังอังแกอังอังแกอังไอ้ฟัดฟัดฟัด
อะไรล่ะพี่
ไอ้เหี้ยนี่มันมัมมี่มันเล่นไม่ได้กูอยากเล่นกับพนัน
ไอ้นี่ก็ไม่ชอบไอ้นั่นก็ไม่ชอบ เล่นอะไร
ก่อนที่จะเล่นอะไรมึงเอามันเก็บก่อนได้ไหมมันสกิดกูไม่หยุดเลยออกไป
ใส่ทานพี่
ออกไปโอ๊ย
โอ้โหเฮ้ย แล้วเอาคนสวยๆมาถือดัมมี่ โอ้ยแล้วพี่จะเอายังไงกับผมอะ
นี่
ผมถามหน่อยดิ
กูพูดจริงนะไอ้อาร์มกูเหนื่อยกับมึงมากเกินไปแล้ว
ผมก็เหนื่อยพี่เหมือนกันแล้วพี่ก็ไม่ชอบอะไรสักอย่างเอาใจไม่ถูก
แทงบอล มึงก็ปัญญาอ่อนตีไก่แม่งก็ไม่มีการพนันให้กูเล่นกูจะบอกให้เล่นดัมมี่มึงก็เอามัมมี่มาให้กู
พี่อยากเล่นอะไร
อย่าเล่นไพ่
ก็ผมไม่มีไพ่
มึงมีไพ่
เออ
โอ้ยอาม โคตรเซียนอย่างกูอ่ะ นี่มันคือแขนขาของกูนี่คือเครื่องมือทำมาหากิน
งั้นผมเป็นเจ้าให้
มึงได้เหรอ
ได้ดิ
อ้าวได้ดิมึงเป็นเจ้าให้กู
มาสิ รออะไรล่ะ
ได้เลยเดี๋ยวกูสับรอ
ถนัดเลยมึงนี่มันเลี้ยงไปก็เสียข้าวสุกไอ้ชิบหายต้องตบสั่งสอนสักทีเพี้ยเพี้ยตบอีกทีไอ้ชิบหาย <laughs> ก็มึงเป็นไพ่
สวัสดีครับ พี่ยาตบผมทำไมวะเนี่ย อ๋อแล้วพี่เป็นเจ้า
ใช่
โถไอ้สัตว์สัตว์สัตว์
อะไรอ่ะ
กูหมายถึงเป็นเจ้าอย่ามาลงมานี่
พี่ ก็เป็นเจ้าแห่งพระนครอะไรอย่างนี้ไงพี่
ไอ้เหี้ยมันคนละเจ้ากัน
เอาเล่นอะไรอีกล่ะไอ้นี่ก็ไม่ชอบ
กูหมายถึงว่าเป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือเอางี้ มึง เล่นไพ่เป็นใช่ไหม
เป็น
กูเป็นเจ้า มึงกูเป็นเจ้าและเดี๋ยวกูแจกให้มึงจบนะ
เอาดิ
ง่ายสุดบอกเล่นเป็นไหม
สบาย
ง่ายๆนะไม่ต้องสอนนะนี่ ถ้าแม่งไม่มีชาวบ้านไม่มีคนเล่นเดี๋ยวกูแดกตังค์มึงนี่แหละ กูแดกตังค์มึงนี่แหละมา กูได้แล้วมึงจั่วไหม
ไม่จั่ว
อ่ะมึงไม่จั่วใช่ไหม
แต่กูจะจับ
มึงเนี่ยมึงบอกว่ามึงเล่นเป็นมึงจะไม่จั่วแล้วมึงจะมาจับได้ไงกูจับได้คนเดียวกูเป็นเจ้า
ใครบอกเป็นมึงเป็นเจ้า
กูเป็นเจ้า
ใครเป็นเจ้า
กูเป็นเจ้า
กูเนี่ยเจ้า
<laughs> มึงตลกไรสัตว์กูเป็นเจ้ากูถือไพ่อยู่เยอะขนาดนี้มึงถือแค่2ใบมึงจะเป็นเจ้าได้ไงอะโธ่กูเว้ยเป็นเจ้ามือไอ้สัตว์
มึงเป็นเจ้ามือแต่กูเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
สวัสดีครับแหมไม่เจอกันนานเลยคุณตำรวจไปไหนมาครับเนี่ย
ก็มาจับมึงนี่แหละ
มาจากสน.ไหนครับ
สน.สน
ใกล้นิดเดียว
แค่นี้เอง
จับไปเลยครับ
ไปเลยไอ้ชิบหาย
ไปติดคุกดีกว่า ไอ้เหี้ยหลอกกูมาไอ้สัตว์
การพนันนะมึงคนเดียวเลย
โอ้ยคนเหี้ย